มิจฉาชีพพยายามบอกคุณว่าเป็นทนายส่วนในวิชาชีพคือการละครใน Wanna Cry และปี43 oh yeah that shit they wanna hide แต่ปี47 ทำไมยังกลายมาเป็น
ขณะที่โลกโซเชียลมีการขุดคลิปเก่าๆนะคะเมื่อปีที่แล้วตอนที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แถลงข่าวกับสื่ออะค่ะแล้วก็มีการแฉคลิปฉาวโยงไปถึงทนายความคนดังว่ามีพฤติกรรมลากครูสอนเปียโนไปปล้ำตอนนั้นคุณชูวิทย์ไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นใครบอกแค่ว่าไม่อยากยุ่งให้ไปถามออยศรีเองแต่ได้ตั้งคำถามว่าใครเคยชื่อณัฐวุฒิ
ก็จะให้คุณดูอะไรซึ่ง ใครชื่อนายณัฐวุฒิ ใครที่เดิมชื่อนายณัฐวุฒิ ต้องตั้งคำถามแบบนี้ นี่คือภาพอะไร ที่ไหน เห็นไหม ยังมีอีก ผมบอกแล้วไงถ้ามันไม่ใช่ของแท้ก็คือไม่ใช่ของแท้คุณถามผมนะผมให้คุณดูนิดหน่อยคือผมไม่อยากยุ่งไง ไม่อยากยุ่ง เป็นการลากครูเปียโน ไปปล้ำ หลังจากนั้นจะมีการลากครูเปียโนไปปล้ำ นะครับในคลิปผมมีแต่เพียงแต่ว่า ผมนั้นน่ะ ต้องโฟกัสอยู่เป็นเรื่องศัตรูผมเนี่ยมันเยอะ ศัตรูเยอะ คนก็มาเตือนผมซุ้มนั้นซุ้มนี้บอกว่าผมไม่กลัวหรอก
เดี๋ยวนะ ตอนแรกผมชั่งใจอยู่ว่า ผมจะเอาเพลงใหม่เพลงมาเล่นหรือเปล่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่เล่นแต่แบบ ผมก็บอกไว้ก่อนเลยว่า เพลงนี้เป็นเพลงตามหาคนหายนะครับ ปล่อยมาไม่รู้ว่าหายไปไหน <laughs> ก่อนอื่นอยากจะบอกว่า เอ้ย I'm a bad boy bitch แต่กูน่ะเห็นด้วยกับชูวิทย์ you should stay in school and do bad boy shit bitch.
เอาเปิดเพลงมาสิเพลงของอิลสลิก
ถ้ามึงอยากจะขายเพลงรอมึงลงกู100 ล้านไปหลายเพลงและนี่กูมาด่ามึงกูไม่ได้มาขายเพลงเมื่อเฮียบังเกิดเฮียบังเกิดเฮียบังเกิดเสน่หา ลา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 ใครเขาอ้างเสน่หา ช่างน่าไม่อายใครเขาอ้างเสน่หา
แต่งเพลงให้เลย